หลังนี้ตามสัญญาค่ะอยู่ที่6เดือนแต่ว่าสร้างจริงประมาณ4เดือนครึ่งค่ะ
ค่ะ แล้วสี
ค่ะ
การออกแบบไอเดียใครเป็นคนออกไอเดียคะ กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook และ TikTok นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องบ้านและเรื่องช่างค่ะ วันนี้นะคะน้องเอ๋อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ เรามีแขกพิกรรับเชิญมาด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อลูกตาลค่ะ
พี่ลูกตาลวันนี้เราอยู่ที่อำเภอจังหวัดอะไรกันคะ
อยู่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะต้องได้รับเกียรตินะคะ จากเจ้าของบ้านด้วยนะคะ พามาชมบ้านสวยๆเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์น
ค่ะ
พื้นที่สอยกี่ตารางเมตรคะ
132ตารางเมตรค่ะ
แล้วภายในเนี่ยมีกี่ห้องนอนและกี่ห้องน้ำคะ
ภายในมี3ห้องนอน2ห้องน้ำค่ะ
งบก่อสร้างหนูถามได้ไหมคะว่าจบที่เท่าไหร่คะ
งบก่อสร้างจบอยู่ที่1,600,000ค่ะ
แล้วผลงานช่างท่านใดเป็นคนสร้างคะ
ช่างหนึ่งค่ะ
โอ้โหสวยครบจบขนาดนี้ท่านผู้ชมอยากให้พี่ลูกตาลพาชมด้านในละ
ได้ค่ะ
ไปกันเลยค่ะพี่ลูกตาลคะสอบถามหน่อยค่ะอย่างหน้างานตรงนี้นะคะ1,600,000
ค่ะ
บาท ช่างหนึ่งเขามีวิธีการแบ่งจ่ายกี่งวดงานคะ
ค่ะ 9งวดค่ะ
ระยะการก่อสร้างนานไหมคะ
หลังนี้ตามสัญญาค่ะอยู่ที่6เดือนแต่ว่าสร้างจริงประมาณ4เดือนครึ่งค่ะ
ค่ะแล้วสี
ค่ะ
การออกแบบไอเดียใครเป็นคนออกไอเดียคะ
ถ้าเป็นในส่วนของแบบค่ะช่างหนึ่งเขาจะเป็นคนออกแบบให้เราแล้วเราก็ดูว่าเราโอเคไหมอยากจะปรับตรงไหนเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่ในส่วนของกระเบื้องจริงหรือสีอะไรเงี้ยทางเจ้าของบ้านเลือกเองได้ค่ะ
ค่ะก็ท่านผู้ชมหลังนี้นะคะเป็นอิฐมวลเบานะคะหลังคาเนี่ยเมทัลชีตติดบิวโฟมนะคะหนา 0.35 นะคะโครงสร้างเนี่ยเป็นเสาหล่อด้วยใช่ไหมคะมาค่ะพี่ลูกตาลพาชมหน่อยอย่างเทฟุตบาทรอบบ้านเนี่ยช่างหนึ่งเขาคิดเงินหรือว่าเขาแถมให้คะ
ค่ะ ตรงนี้แถมให้ค่ะรอบบ้านเมตรหนึ่งค่ะ
ค่ะแล้วเอถามหน่อยทำไมพี่ลูกตาลถึงแบบเลือกช่างหนึ่งมาสร้างบ้านหลังนี้คะ
ก็คือดูรีวิวจากในเพจบูมเอ๋เนี่ยแหละค่ะก็เลยค่อนข้างที่จะมั่นใจเพราะว่าของช่างหนึ่งเนี่ยก็คือมีรีวิวค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ
ค่ะ แล้วเรื่องแบบบ้านเวลาเราหาช่างอะเราคงไม่ได้หาแค่คนเดียวพี่ลูกตาลแบบสามารถแบบบอกได้ไหมคะว่าเราหาช่างมากี่ช่างแล้วราคามีการแพงหรือถูกกว่าแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก่อนหน้านี้ก็มีที่น้องชายอะค่ะก็จะมีเขาจะมีคนรู้จักที่ทำรับเหมาเหมือนกันก็อันนี้ก็ตีคร่าวๆคือพื้นที่132ตารางเมตรเขาตีให้เกือบ2ล้านนะคะ
โอ
ตอนนี้เราก็มาหาข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่าช่วงนั้นก็คือยังคือแค่มีแผนที่จะทำบ้านแต่ว่ายังไม่ได้แบบว่าถึงขั้นที่แบบว่าฉันจะทำแล้วนะอะไรเงี้ยก็เลยหาข้อมูลมาเรื่อยๆค่ะจนได้มาเจอเพจบูมเอแล้วก็ได้มาเจอช่างหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ
้ ค่ะ ค่ะ โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เชื่อมั่นและมั่นใจนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเพจบูมเอหรือว่าช่างหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หนูถามเรื่อง detail ของตัวระเบียงหน่อยนะคะ
ค่ะ
พี่ลูกตาลอธิบายหนูฟังหน่อยได้ไหมว่าทำไมเราเลือกเป็นกระเบื้องแบบนี้ทำไมเราถึง ทำที่นั่งแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ สีเนี้ยค่ะก็คือมันสะอาดตาด้วยแล้วคุณแม่เขาอยากจะให้แบบว่ามีพื้นที่หน้าบ้านเยอะๆแบบว่าเวลาแขกไปใครมาจะได้แบบไม่ต้องเข้าบ้านทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะแล้วตรงนี้มันรับลมได้ลมเย็นและแม่เขาก็อยากได้มีพนักพิงสักหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยจัดให้เป็นสองข้างข้างหน้าไม่เอาเพราะว่ามันจะบังหน้าบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างกระเบื้องเนี่ย หยาบนะคะเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบฝนตกแล้วเราจะล้ม
ใช่อันนี้ก็ไปเลือกเองเลยค่ะ ก็ช่างเขาก็จะมีงบประมาณให้ว่า งบเท่านี้นะเราอยากได้ กระเบื้องแบบไหนเราก็ไปเลือกเองได้แต่ว่า ทางพนักงานเขาก็แนะนำมาแหละค่ะว่าแบบว่าถ้าเป็นกระเบื้องพวกเนี้ยมันจะ เหมือนกับว่ากันลื่นกันอะไรก็จะดีกว่า
ค่ะ ทุกค่าใช้จ่ายเนี่ย1,600,000 บาทเฉลี่ยแล้วตกตารางเมตรละ
ค่ะ
12,100 บาทเนี่ยก็คือได้ทุกอย่างครบเลย มีงานตกแต่ง
ค่ะ
ด้วยปลั๊กไฟ
ค่ะ
ไฟทุกอย่างครบเลยอย่างงานประตูหน้าต่างเนี่ยช่างหนึ่งเขาให้เราเป็นสั่งตัดไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นงานสั่งตัดทั้งหมดค่ะ
มาค่ะเราพาชมด้านนอกนะท่านผู้ชมหูไฟกิ่งเขาให้เยอะมากเลยอะ
ใช่
ใครเป็นคนเลือกคะเนี่ยไฟกิ่งทำไมเยอะขนาดนี้
อันนี้ช่างหนึ่งเขาเลือกมาให้ค่ะ ก็
เขาจัดมาให้เราเลย
ใช่เขาจัดมาให้เลย
เป็นไงบ้างเวลาเราให้ได้ช่างหนึ่งมาสร้างแล้วตรงตามรีวิวตรงปกไหมคะใช้คำว่าตรงปกไหม
ตรงปกค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
รีบตามพาชมหน่อยค่ะ
ค่ะ
ราคานี้ก็รวมแบบตัวนี้หมดแล้ว
ใช่ค่ะรวมมุ้งลวดแล้วค่ะ
เข้ามาท่านผู้ชมโอ้โหด้านในสีสวยมากสีละมุนมากๆเลยนะคะอย่างภายในหนูถามหน่อยค่ะเราแบบใช้สีโทนอะไรคะ
อันนี้จะเป็นสีเทาอมฟ้าค่ะ
ปลั๊กไฟก็ให้เยอะมากเลยนะคะฝ้าหลุมมีเสียค่าใช้จ่ายไหมคะ
ไม่มีค่ะอันนี้รวมมาในแบบเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอถามตาหน่อยว่าทำไมแบบว่าถึงเลือกเป็นฝ้าหลุมแบบทั้งหมดยาวอย่างนี้เราไม่แบบแยกเป็นโซนไปอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือช่างหนึ่งเขาออกแบบมาให้แล้วเราก็มันสวยเราก็เอาตามนี้เลยค่ะ
ทำความสะอาดง่ายด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ หน้าต่างคือเยอะด้วยหน้าต่างนี้ตามแบบตรงแบบเลยไหมคะหรือว่าเรามีการปรับเปลี่ยนบ้าง
หน้าต่างคือตรงแบบค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือก่อนที่ช่างหนึ่งจะทำแบบให้ก็บอกช่างหนึ่งว่าอยากได้บ้านที่มันโปร่งๆอยากได้หน้าต่างเยอะหน่อยช่างหนึ่งเขาก็จัดมาให้ตามนี้เลยค่ะ
ค่ะนี่นะคะพื้นนะคะไซส์60 x 60นะคะเป็นลายหินอ่อนด้วยอย่างลายอย่างเงี้ยปกติหนูจะเห็นที่อื่นนะช่างคนอื่นเขาจะให้เป็นสีเบจสีนาโนคือสีพื้นฐานอย่างเงี้ยเป็นลายหินอ่อนมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมคะ
ค่ะ อันนี้รวมอยู่ในร้านหกเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้พูดถึงดีมากๆเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
ถ้าใครดูคลิปตอนนี้พี่ลูกตาลแบบแนะนำช่างหนึ่งให้กับ FC ไหมว่าดีไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
แนะนำค่ะดีค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ค่ะอย่างห้องประตูแต่ละประตูมีห้องอะไรบ้างคะ
อันนี้เป็นห้องนอนน้องชายค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องทางด้านหน้าค่ะ
อย่างห้องนี้ นี่โหกระเบื้องสวยมากเลย
ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างทางฝั่งหน้าบ้านแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างข้าง ค่ะ
ค่ะหน้าต่างเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
โอ้
ห้องนี้จะใส่หน้าต่างได้เยอะ
ค่ะแล้วอย่างกระเบื้องล่ะคะใครเป็นคนเลือกคะ
กระเบื้องตามเลือกเองค่ะ
เขาจำกัดไหมช่างหนึ่งเขาจำกัดไหมว่าหนึ่งหลังเราให้เขาเรียกว่าเลือกกระเบื้องได้กี่สีอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ได้จำกัดนะคะ
<laughs> ไม่ได้จำกัดนะท่านผู้ชมอ่ะสำหรับห้องนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นห้องแม่ค่ะอันนี้เป็นห้องพ่อกับห้องแม่ก็จะมีห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมก็คือโทนสีเดียวกันเลยนะสำหรับภายในห้องนอนแล้วก็ห้องโถงกระเบื้องก็จะเหมือนกันด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ
ก็คือสีฝ้ากับสีผนังทั้งบ้านก็คือจะเหมือนกันเลยแล้วก็ห้องนอน3ห้องก็จะเป็นกระเบื้องลายเดียวกันแล้วก็ห้องครัวก็กระเบื้องลายเดียวกันค่ะ
โอ้และพี่ทานแบบว่าไม่ค่อยแบบว่าเขาเรียกว่า แบบเยอะนะคะเรื่องแบบเรื่องเยอะเราแบบเอาคล้ายๆกันทั้งหมดเลย
ก็คือ เราชอบแบบนี้เราเอาอย่างนี้ไปเลยอะค่ะแต่ว่าจริงๆก็เลือกได้นะคะใช่ช่างหนึ่งก็บอกว่าเออเอา เหมือนกับว่า ห้องไหนสีอะไรอะไรเงี้ยแต่เราก็บอกว่าเออเอาสีเดียวกันไปเลยไม่เป็นไร
ค่ะจะถือว่าจัดสรรได้ดีและลงตัวมากๆเลย
ใช่ ค่ะ
ห้องนี้เป็นห้องอะไรคะ
อันนี้เป็นห้องน้ำในห้องค่ะห้องน้ำในตัว
ค่ะ ลูกตาลพาชมหน่อยค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมคือแบ่งโซนแห้งโซนเปียกได้ดีมากๆ
แต่ว่าอันนี้พัดลมจะซื้อมาตั้งเองแม่เขาอยากได้เย็นๆหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะสอบถามหน่อยได้ไหมคะว่าเรื่องรายละเอียดในการทำห้องน้ำเราออกแบบให้กับช่างหนึ่งยังไงบ้างคะ
ค่ะ อันนี้คือช่างหนึ่งเขาออกแบบมาให้เลยค่ะเขาก็จะดูพื้นที่ของเราก็คืออันเนี้ยขนาด2 2 คูณ 2 เมตรมันจะขนาดไม่กว้างมากมันก็จะได้ฟิกตามเนี้ยค่ะ
แต่จัดสรรได้ดีมากๆนะคะมีแบบตัวกันไอด้วยนะคะอย่างนี้แล้วก็มีชักโครกนะคะมีโซนอาบน้ำเราได้
ค่ะ
rain shower เครื่องทำอุ่นได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะอันนี้รวมมาแล้วใช่
ทุกอย่าง อ่างด้วย
ใช่ค่ะอ่างด้วยกระจก
คุ้มมากค่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยท่านผู้ชมบางครั้งอ่ะนักรีวิวช่างก็จะหาว่าอวยช่างนะคะช่างรีวิวตัวเองก็หาว่าอวยงานตัวเองวันนี้นะคะพี่เจ้าของบ้านนะคะมารีวิวเองนะแล้วจะบอกเลยว่าทุกครั้งที่เรารีวิวกันอ่ะเราไม่สามารถไปบังคับได้แล้วเราก็ไม่มีบทให้พี่เขาด้วยให้พี่ออกจากใจเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ห้องนี้เป็นห้องอะไรคะ
อันนี้เป็นห้องครัวค่ะ
หนูถามเรื่องประตูหน่อยประตูสวยมากเลย
ประตูอันเนี้ยคือจริงๆอ่ะก็คือช่างเขาก็เหมือนกับก็มีประตูแบบประตูมาให้เราเลือกว่าเราอยากได้ประตูแบบไหนส่วนมากก็จะเป็นประตูแบบประตูห้อง
ค่ะ
แต่ว่าเราอ่ะอยากจะให้ห้องครัวมันไม่เหมือนห้องอื่นเพราะว่าแบบเออใครไปใครมาแบบมาห้องครัวเดี๋ยวไปเปิดห้องนอนเราเราก็แบบว่าเออให้มันแตกต่างให้มันแลดูแบบมีกระจกมีอะไรให้มันแลดูแบบเหมือนห้องครัวหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะสวยมากเลยนะคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นห้องครัวค่ะ
เล่ถามหน่อยทำไมพี่ไม่มีแบบประตูในห้องเพราะปกติเราเห็นห้องครัวจะเปิดประตูไปได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
มันหน้าต่างมันกว้างแล้วอะค่ะแล้วก็พื้นที่มันจำกัดด้วย ใช่
พี่ลูกตาลแบบ บอกรายละเอียดได้ไหมคะว่าในห้องครัวเนี่ยมีอะไรที่เราซื้อเองบ้างมีอะไรที่ช่างให้บ้างคะ
ในห้องครัวที่ซื้อเองก็จะมีแค่เตาแก๊สอย่างเดียวเลยค่ะ ใช่แล้วก็พวกนี้ก็ของในบ้าน <laughs> ที่ช่างให้ก็จะมีเนี่ยค่ะ บานทุกบานเลยค่ะอันนั้นก็จะเป็นลิ้นชักแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ซิงค์อันนี้ก็คืออยู่ในงบหมดเลยค่ะ
โอ้นี่นะคะกล่องเคาน์เตอร์ทรง L มีปูกระเบื้องนะคะมีตู้คอน sumer ของ Schneider ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
มีช่อง service ด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้พี่ก็บอกว่าเป็นแบบลิ้นชักนี่ไฮโซมากเซตทางนี้เลยท่านผู้ชมคือได้ครบๆแบบนี้เลยอ่ะอันนี้เป็นด้านล่างเป็นอะไรคะเนี่ย
ใช่ ด้านล่างก็เป็น
ที่คว่ำจานคว่ำหม้อประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะเก็บของได้
พี่ลูกตาลหาหมดยังคะเราพามาชมหมดยังคะมีห้องอะไรอีกไหมคะ
<laughs> มีอีกห้องหนึ่งค่ะแต่ว่าเป็น ห้องนอนห้องนอนตัวเองแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะรกนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะโอ้โหเขาเดินมาแบบว่าหลังใหญ่มากเลยนะท่านผู้ชม132ตารางเมตรอ่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ห้องนี้ไม่มีอะไรมากค่ะห้องนี้ก็คือมีกระจกแค่ด้านเดียว
ค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะมีหน้าต่าง1บานนะคะปลั๊กไฟ
ใช่ค่ะ
ใช้งาน 2-3 จุดนะคะช่างให้เนาะแล้วก็ปูกระเบื้องเหมือนกันเลยนะคะแต่ต่างกันที่ประตูเฉยๆประตูก็จะแตกต่างที่ลายใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้จะลายไม่เหมือนใครคือแม่เขาอยากได้สีดำเราอยากได้สีนี้แล้วบังเอิญห้องเราอ่ะมันไม่ได้อยู่ฝั่งที่แบบว่ามาจะเจอก็เลยให้น้องประตูน้องเหมือนประตูแม่ซะให้มัน
อ๋อ
เป็นคู่กันไปเราก็มาหลบมุมอยู่ตรงนี้
ได้เลยค่ะ
ค่ะ อันนี้
แล้วห้องนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นห้องน้ำรวมค่ะ
ไปเลยค่ะ
ก็ข้างในก็จะเหมือนกับห้องเมื่อกี้นี้แทบทั้งหมดค่ะมีแค่ลายกระเบื้องที่ไม่เหมือนกัน แค่นั้นค่ะ
ก็คือวางทุกอย่าง layout ทุกอย่างในห้องน้ำเหมือนกันทั้งหมดเลยแบ่งแห้งแบ่งเปียก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ชักโครกให้เป็น one piece แบบนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ
ถือว่าคุ้มค่ามากเลยมาค่ะพี่ลูกตาลหนูอยากชมด้านนอกสักนิดนึงว่าเราเห็นแต่ด้านหน้าแล้วเราอยากชมด้านหลัง
ได้ ได้ค่ะ
มุ้งลวดอะไรคือครบได้หมดอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะอันนี้ช่างหนึ่งเขารวมมาให้แล้วค่ะ
หนูถามเลยค่ะระยะการก่อสร้างหลังเนี้ยหลังใหญ่ๆแบบเนี้ยช่างหนึ่งเขาทำนานไหมคะ
อันเนี้ยจริงๆอ่ะสัญญาอยู่ที่6 เดือนค่ะแต่ว่าทำจริงตกอยู่ประมาณ4 เดือนครึ่งค่ะ
แล้วการใส่ใจงานของช่างเพราะว่าช่างหนึ่งรับงานเกือบทั่วประเทศไทยเลยอ่ะการใส่ใจงานการดูหน้างานเขามีการมาดูหน้างานตรวจงานเรากี่ครั้งคะ
ใช่ค่ะ ช่างหนึ่งอาจจะมาไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ค่ะแต่ก็มีทีมงานมีน้องสาวน้องชายช่างหนึ่งเขาแวะเวียนมาดูให้เรื่อยๆค่ะก็มีอะไรก็แจ้งทางนั้นไปได้ใช่เพราะว่าบ้านช่างหนึ่งจริงๆอยู่ที่พนัส
ค่ะ
ก็ใกล้ๆมีอะไรก็วิ่งมาง่ายๆค่ะ
ค่ะแล้วก่อนทำหลังนี้พี่ลูกตาลได้เข้าไปดูหน้างานไหมคะดูรีวิวอย่างเดียวหรือว่าเราไปดูหน้างานจริงๆด้วย
ก็ <coughs> พอดูรีวิวเสร็จใช่ไหมคะก็มีการติดต่อช่างหนึ่งไปแล้วก็สอบถามว่าที่ชลบุรีช่างหนึ่งมีที่ไหนบ้าง
ค่ะ
ก็ช่างหนึ่งเขาก็ส่งแผนที่มาให้ส่ง Google Map มาให้ว่ามีที่ไหนบ้างเราก็ได้ไปดูที่ เอ่อ ตรงวัดท่อใหญ่ค่ะ ไปดูแค่หลังเดียวแล้วก็โอเคเลย
ค่ะ
งานเขาดีค่ะแต่ว่า คือช่างอ่ะคือช่างหนึ่งเขาจะมีช่างหลายทีมเนาะก็ทีมช่างแต่ละช่างก็แตกต่างกันไปแต่ว่าทีมที่มาทำบ้านเราก็ถือว่าโอเคไม่แพ้กันเลยค่ะ
แล้วหนูอยากจะให้พี่ แนะนำหน่อยคนที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้บางคนเขาดูแค่คลิปเดียวหรือว่าเขาดูแค่คลิปสั้นๆแต่รีบตัดสินใจ พี่แบบลูกตามีวิธีการเลือกแล้วก็แนะนำเขายังไงบ้างให้ดูแบบกี่คลิปดีถึงจะหาช่างสร้างบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ <coughs> จริงๆถ้ามีเวลานะคะก็ดูเรื่อยๆเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าเพจบูมเอ๋อะจริงๆก็มีหลายช่างมีหลายรีวิวแล้วก็ เราก็เลือกตามที่เราสะดวกแต่ว่า อย่างที่บอกก็คือเราทำกับช่างหนึ่งเนาะแล้วเราก็เห็นผลงานช่างหนึ่งจริงๆแต่ช่างอื่นเราไม่เห็นแต่ว่าเราก็แนะนำช่างหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้คุยกับพี่ลูกตาลแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แบบพาเราแบบมาชมบ้านสวยๆนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยขอเบอร์ช่างหนึ่งกันสักนิดนึง
ใช่ ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะหลังจากที่เรานะคะได้พูดคุยกับพี่เจ้าของบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะเรามาดูชมนะคะชมหน้าของช่างกันดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่างหนึ่ง
ครับ
สอบถามหน่อยนะคะ หน้างานตรงนี้เวลาเรามาทำงานอ่ะมีติดปัญหาอะไรบ้างไหมคะการทำงาน
หลักๆมันไม่ได้ติดนะครับ อาจจะรอช่างกระเบื้องหน่อย สักพักหนึ่งเพราะว่าช่างกระเบื้องผมมีไม่กี่ชุด
ค่ะ
ก็เสร็จตามหลังก็ปูตามหลังไป
แล้วหน้างานหนูเห็นแบบทางแคบมากๆเลย
ก็มีขาครับแล้วก็เข้ามาก็ของก็วางตรงนี้ครับ
ค่ะแล้วถามหน่อยถ้าคนดูคลิปอยู่แล้วเขาต้องการแบบไปสร้าง1,600,000 บาทสร้างจบแบบนี้เลยมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมไหมคะจังหวัดอื่นๆ
ไม่มีครับ คือถ้าใกล้ๆเดี๋ยวงบเนี่ยมันก็สร้างได้อยู่
จ้ะ
แต่ถ้าไปไกลมากมันก็ต้องเพิ่มงบไปหน่อยเพราะว่าค่าการเดินทางมันก็สูง อันนี้มันอยู่ใกล้บ้านผมไง
ค่ะแล้วการรับประกันงานเรามีให้กับลูกค้าไหมคะ
มีครับปีหนึ่งครับ
1 ปี
ใช่ครับ
ใครสนใจสามารถโทรหาช่างหนึ่งได้ที่เบอร์อะไรคะ
0961707544 ครับ
ขอสโลแกนหน่อยทำไมคนที่ดูบูมเอ๋รีวิวบ้านถึงต้องมาสร้างบ้านกับช่างหนึ่งคะ
ผมก็ สร้างจบไม่จกตาครับ
โอเคค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะช่างหนึ่งมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ